สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกับบรรยากาศการเปิดสาขาใหม่อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะลูกค้าก็เลือกเป็นชุดซุ้มขนาดใหญ่เลย อีกทั้งยังลงทุนชุดแฟรนไชส์กาแฟสดเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ พวกเรานะคะทีมงานวัดคาเฟ่ก็เดินทางมาสู่ประตูเอเชียใต้ ซึ่งพิกัดร้านสาขานี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าLotus Extraแม่สอด ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานวัดคาเฟ่ก็กำลังจัดเตรียมของนะคะ ในวันนี้ลูกค้าก็ได้ลงทุนกับเราทั้งแฟรนไชส์กาแฟโบราณและแฟรนไชส์กาแฟสดเลยค่ะ เมื่อจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนกันค่ะว่าจะมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผง ช็อกโกแลตเย็น นะคะ ช็อกโกแลตกับโกโก้ไม่เหมือนกันนะคะช็อกโกแลตใช้ตัวนี้ เป็นของเนสเล่มีขายทั่วไปนะคะ แมคโครไปที่เดียวเลยค่ะจบ <laughs> ของหมดไปแมคโครนะคะ ตัวนี้คือผงช็อกโกแลตนะคะเวลาลูกค้าสั่งช็อกโกแลตเย็นช็อกโกแลตร้อนปั่นอะไรเงี้ยก็คือใช้ผงตัวนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้คือผงโกโก้ นะคะ
อ่านหนังสือได้ไม่ได้อ่านได้
น้องอ่านได้น้องบอกแต่เขียนไม่เก่ง นะคะโกโก้ก็คือใช้ตัวนี้เหมือนกัน โกโก้ริชแมคโครก็มีถ้าซื้อที่ศูนย์ก็100 เดียว
เรียนเข้าไปเรียนได้เลย ไม่โอเคก็คนได้เลย เดี๋ยวพี่ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยก็ได้นะคะเผื่อได้ชงได้อะไรเดี๋ยวเปิด โกโก้ปั่น ได้ค่ะเพิ่มโกโก้ปั่นอีกหนึ่งค่ะ ลูกค้ารอที่รถก็ได้นะคะเดี๋ยวไปส่ง กลัวร้อน นมอย่างละหนึ่งเลยค่ะนมเหมือนเดิมเหมือนที่หนูชงชาเขียวเมื่อกี้เลยค่ะนมใส่เหมือนกันหมดเลย ร้อนค่ะลมอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วพี่ต้องหาเก้าอี้เล็กๆเก้าอี้เอาไว้สักตัวสองตัวเดี๋ยวช่วงแบบสายๆเที่ยงก็ลมเบาๆลมเบาเริ่มมา เอาเข้าไปด้านในโอเค พี่ชายเตรียมโกโก้ปั่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยฝึกทีหลัง
ในการเรียนการสอนนะคะ ทางเราก็จะบอกเทคนิคทุกขั้นตอนอย่างละเอียดกันเลย แถมในวันเปิดร้านนะคะ ยังได้ชงจริงขายจริงกันอีกด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมลูกค้าถึงได้ตัดสินใจลงทุนกับเรา ทั้งกาแฟสดและกาแฟโบราณเลย เดี๋ยวเราไปฟังจากปากพี่ยุซึ่งเป็นเจ้าของสาขานี้กันค่ะ
พี่ยุสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์วัฒน์คาเฟ่ของเรานะคะ ทั้งกาแฟสดทั้งกาแฟโบราณเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
ก็ สนใจอยากจะขายน้ำแล้วก็ไปเปิดดูในยูทูบ เห็นคนอื่นเขา ซื้อกันใหญ่เลยเวลาเขาไปซื้อกัน
อืม
ก็เลยชอบก็เลยติดต่อไปจ้ะ ก็ติดต่อไปก็เลยติดต่อคุณฝน
อืมใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงแบบเลือกเป็นซุ้มใหญ่เลยอะคะ
ค่ะ ก็ อืม พร้อมทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่า
อืม
มันสะดวกเห็นแล้วก็พร้อมที่จะขายเลยเราไม่ต้องไปหาอะไรมาอะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือเป็นชุดพร้อมขายคือมีอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเลย
ใช่
ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นชุดซุ้ม
ค่ะ ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ติดตามเราที่ช่องยูทูบใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อืมแล้วได้เข้าไปดู สาขาอื่น
ได้เข้าไปดูค่ะ
ๆ ก็เลยตัดสินใจเลือกลงทุนกับวัดคาเฟ่เลย
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ยุนะคะช่วยฝากร้านนะคะว่าอยู่ตรงไหนพิกัดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงโลตัสใหญ่ อำเภอแม่สอดนะคะ ถ้าใคร ได้ผ่านมาทางนี้ก็ได้มาอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ผ่านมาแถวอำเภอแม่สอดนะคะหน้าโลตัสก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ยุมากนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ค่ะ เปิดร้านวันแรกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ออเดอร์กันเข้ามาอย่างไม่ขาดสายกันเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูการติดตั้งซุ้มกันบ้างค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นซุ้มสวยๆแบบนี้มีขั้นตอนยังไงกันบ้าง สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังตัดสินใจเลือกเป็นชุดซุ้มนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าทางวัดคาเฟ่เราใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนการติดตั้งกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่สาขาที่ 1672 พิกัดหน้าLotus Extra แม่สอด ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของวัดคาเฟ่กันด้วยนะคะ